ดูแลรถช่วงหน้าฝนต้องทำไงไปดูกัน สวัสดีครับพบกับดาเช่นเคยกับในรายการ V Group V Care นะครับวันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับมีสาระมากๆเลยนะครับและอาจารย์ที่อยู่ข้างๆผมนะครับอาจารย์สมศักดิ์กำเนิดวานิชนะครับผู้ให้ข้อมูลใน EP นี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับน้องดาครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะให้ข้อมูลการดูแลรถอย่างไรในช่วงหน้าฝนเพื่อป้องกันสนิมครับ
อาจารย์ครับผมมีคำถามครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยแล้วผมเนี่ยไม่ล้างรถได้ไหมครับอาจารย์หรือเพราะฝนล้างให้ผมแล้ว
หลายๆคนก็มักจะเข้าใจกันผิดนะครับว่าฝนล้างให้แล้วนะครับจริงๆเนี่ยเราต้องทำการล้างอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อขจัดคราบสิ่งสกปรกนะครับออกจากตัวรถนั่นเองและไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานนะครับเพราะว่ามันจะล้างยากโดยเฉพาะคราบสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยนะครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดรถผมเนี่ยโดนฝนมาแล้วเนี่ยผมต้องเลือกสถานที่จอดอย่างไรดีครับอาจารย์
สถานที่จอดอันนี้ผมแนะนำนะครับให้จอดที่ร่มนะครับหลีกเลี่ยงจอดตากแดดนั่นเองเพราะการจอดตากแดดเนี่ยน้ำฝนเนี่ยมันจะระเหยเป็นคราบน้ำเวลาแห้งตัวเนี่ยซึ่งเราจะดูแลได้ยากและการล้างก็จะล้างออกยากและสิ่งสำคัญนะครับไม่อยากให้จอดทิ้งไว้นานๆน้ำฝนเนี่ยมันจะไปค้างตามซอกตามจุดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุนะครับให้เกิดคราบสนิมได้เช่นกันครับ
อาจารย์หลังจากที่รถผมเนี่ยโดนฝนมาเนี่ยแต่ว่าผมเคยได้ยินมาว่าไม่ควรนำผ้าแห้งมาเช็ดรถแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจารย์พอจะทราบไหมครับ
ครับส่วนนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยน้ำฝนเนี่ยนะครับมันจะปนเปื้อนไปด้วยคราบสกปรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินทรายหรือเศษไม้เนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องของรอยขีดข่วนได้หรือว่ารอยถลอกได้แนะนำให้ใช้น้ำฉีดหรือล้างทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะใช้ผ้าแห้งเช็ดครับ
ครับอาจารย์ครับพอพูดถึงรอยขีดข่วนผมก็นึกขึ้นมาได้เลยครับถ้าเกิดสมมตินะครับอาจารย์ถ้ารถผมเนี่ยมีรอยขีดข่วนที่ค่อนข้างลึกแล้วว่าจนเห็นเหล็กด้านในเนี่ยผมควรทำยังไงดีครับ
เห็นเนื้อเหล็กเลยนะครับอันนี้แนะนำนะครับให้เข้าศูนย์บริการเพื่อทำการซ่อมหรือทำสีใหม่รอบรอยที่น้องดาบบอกเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยแน่นอนนะครับจุดนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของสีปูดและก็คราบสนิมที่ตามมาครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าเกิดผมอยากเคลือบสีในช่วงหน้าฝนเนี่ยสามารถทำได้ไหมครับอาจารย์
ก็สามารถเคลือบสีได้เลยครับเพราะการเคลือบสีเนี่ยจะช่วยเรื่องของการจับตัวเป็นคราบน้ำนะครับที่พื้นผิวรถเนี่ยและข้อดีของมันก็คือนะครับช่วยให้เรานะครับล้างรถได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นครับ
แล้วครับผมเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีพ่นกันสนิมด้วยอาจารย์แล้วสามารถทำด้วยกันได้เลยไหมครับอาจารย์แล้วก็ระยะเวลาควรต้องทำบ่อยขนาดไหนครับอาจารย์
ครับสำหรับเคลือบสีนะครับอันนี้แนะนำนะครับที่ศูนย์บริการเนี่ยนะครับทุก3เดือนส่วนพ่นกันสนิมนะครับทุก6เดือนครับ
ครับสรุปได้เลยว่าคลิปนี้ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ทราบการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นในช่วงหน้าฝนนะครับยิ่งช่วงนี้ฝนตกมากๆเลยนะครับอีกอย่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับที่มีสาระแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ see you.